สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สิบสาม Family สี่โมงเย็นกับประเด็นที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้ไม่ควรพลาดค่ะ เพราะว่าเป็นคดีสำคัญที่คนไทยทั้งประเทศจับตาดูแล้วก็มีความเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ตลอดระยะเวลา สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาจนเริ่มคลี่คลายไปเปลาะหนึ่งแล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องคดีนายจ้างที่อ้างชื่อตัวเองว่าเป็นคุณหญิงแจ้งความอดีตลูกจ้างข้อหาลักทรัพย์หลายกรรมหลายวาระนะคะ ครอบครัวของพวกเขาแทบล่มสลาย เยาวชนแทบจะหมดอนาคตทางการศึกษา อดีตลูกจ้างบางคนถูกจับถูกคุมขัง แล้วก็ยังคาดว่ามีผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของอดีตนายจ้างคนดังกล่าวนี้อีกมากมายรอวันไขปริศนาและดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ แต่ว่าต่อมาบรรดาเหยื่อรวมพลังกันออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมต่อสู้คดีจนกระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีภาพอย่างที่เห็นนี้นะคะ ระยะเวลากว่า สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่คดีมีความคืบหน้ามาโดยลำดับนะคะตำรวจก็ออกหมายเรียกนางมนตาหยกรัตนการหรือนางไก่หรือหญิงไก่เนี่ยนะคะอายุ ห้าสิบหก ปีไปรับทราบข้อกล่าวหา จริงๆก็คือระบุให้รับทราบข้อกล่าวหาวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม แต่ว่าเมื่อวานนี้ เจ็ด กรกฎาคมนางมนตาเข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบรับทราบข้อกล่าวหาฐานแจ้งความเท็จต่อเจ้าหน้าที่พนักงานกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญาพยายามค้ามนุษย์และความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อมาช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวไปตรวจค้นห้องพักที่ห้องเลขที่ สามทับห้าห้าหนึ่ง นะคะภายในอาคาร สาม คอนโดบ้านเคหะประชานิเวศแขวงลาดพร้าวเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครใช้เวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมงท่ามกลางการไปเฝ้าติดตามทำข่าวของสื่อมวลชนจำนวนมากนะคะตำรวจระบุว่าการตรวจค้นเมื่อวานนี้เป็นขั้นตอนในคดีแรกคือคดีของนายชูเกียรตินางประภาพรแล้วก็น้องก้อยประภาวันใจกล้าที่ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมเป็นกรณีแรกหลังจากถูก นางไก่หรือหญิงไก่เนี่ยนะคะนายจ้างแจ้งความข้อหาลักทรัพย์กว่า สิบ ล้านบาทก็เลยมีการดำเนินคดีกันมาจนกระทั่งล่าสุดนี้นะคะมีการค้นพบหลักฐานต่างๆมากมายที่น่าจะเป็นประโยชน์นำไปสู่การสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีต่อไปต่อมาในช่วงบ่ายวันนี้ที่ศาลอาญารัชดาภิเษกนะคะทางพนักงานสอบสวนกองปราบก็นำตัวนางมนตาหยกรัตนาการหรือว่านางไก่ไปยื่นคำร้องฝากขังต่อศาลครั้งแรกนะคะซึ่งก็มีข้อเท็จจริงต่างๆปรากฏตามข่าวมากมายซึ่งเดี๋ยวเราจะมาฟังรายละเอียดกันกับผู้ที่ดูแลในเรื่องของคดีนี้นะคะ ญาติเมื่อวานนี้ก็ได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด หนึ่งล้านกว่าบาทขอปล่อยตัวชั่วคราวแต่ศาลพิเคราะห์ความหนักเบาของข้อหาแล้วเห็นว่าคดีมีอัตราโทษสูงนะคะก็คือโดนแจ้งไปสามข้อหาห้าคดีด้วยกันนะคะแล้วก็พฤติการมีลักษณะนำความเสื่อมเสียมาสู่สถาบันอันเป็นที่เทิดทูนของประชาชนผู้จงรักภักดีประกอบกับพนักงานสอบสวนขอคัดค้านการประกันผู้ต้องหาก็ยังถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีเดียวกันนี้ของศาลทหารอีกด้วยในชั้นนี้จึงไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวยกคำร้องนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานและช่วงค่ำเราก็เห็นภาพว่าผู้ต้องหาคนดังกล่าวก็ถูกนำตัวไปควบคุมที่ทัณฑสถานหญิงกลางบางเขนอยู่ในแดนแรกรับรวมกับผู้ต้องหาอื่นๆเมื่อคืนนี้เป็นคืนแรก ในขณะเดียวกันคนที่เคยตกเป็นเหยื่อคนที่เคยถูกเธอกลั่นแกล้งแจ้งข้อหาลักทรัพย์แล้วก็ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำถึงหกเดือนร่วมเจ็ดเดือนนะคะก็ได้ออกมาเป็นอิสระจากความช่วยเหลือของทั้งทนายความชื่อดังแล้วก็มีจิตวิญญาณที่เข้ามาช่วยเหลือในคดีนี้ตั้งแต่ต้นจากสื่อมวลชนนะคะทั้งคุณจตุรงค์สุขเอียดที่เปิดประเด็นแล้วก็สื่อมวลชนทุกแขนงที่ร่วมกันขานรับคดีนี้เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมจนกระทั่งวันนี้คืบหน้าไประดับหนึ่งแล้วและเราอยู่กับทนายสงกานต์นะคะซึ่งก็เป็นคนที่ดูแลคดีนี้มาตั้งแต่ต้นนะคะขอต้อนรับทนายสงกานต์ อัจฉริยะทรัพย์ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คุณสุกัลยาสิริม่วงนะคะเพิ่งจะได้รับอิสรภาพออกมาและนางสาววณิชยาบุญสุนเฮงหรือว่าน้องมีนนะคะสวัสดีค่ะทนายสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะน้องมีน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงแม่วันแรกสวนทางกันเลยนะคะเคยโดนแจ้งข้อหาลักทรัพย์แล้วตัวเองเข้าไปอยู่ในคุกแล้วก็นายจ้างที่เคยแกล้งเรากลับเข้าไปอยู่แทนแม่รู้สึกยังไงวันนี้
ค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
อืม
ที่ได้ออกมาเป็นอิสระอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเจ็ดเดือนที่ผ่านมาชีวิตเป็นยังไงแม่
ก็ลำบาก เห็นแต่ฟ้ากับกำแพงอะค่ะ
อืม
ไม่เห็นโลกภายนอกเลย
อืม
ค่ะ
แม่เคยคิดไหมว่าในชีวิตนี้ต้องติดคุกอะ
ไม่เคยคิดกลัวมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้องขออนุญาตให้แม่ย้อนกลับไปนิดนึงแม่พูดหลายซ้ำๆนะคะแต่ต้องขออนุญาตบันทึกไว้เป็นหลักฐานในเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าแม่ไปโดนอะไรเข้าถึงได้ทำให้เธอโกรธขนาดนั้นแล้วหญิงไก่นี่ต้องมาแจ้งข้อหาแม่ขนาดนั้น
ครับ ครับ
อ๋อ คุณหญิงไก่อยากให้อยู่ด้วยอะค่ะ แต่เพราะความที่เขาเป็นคนใจร้อน เป็นคนเจ้าอารมณ์ ระเบียบมากเกินไป ทำอะไรก็ต้องให้ทำเหมือนในวังอะ
อืม อืม
ซักผ้าก็ต้องให้เหมือนในวังหมุนให้ได้เป็นชั่วโมงอะกว่าจะเสร็จอะค่ะ
อืม
อันนี้มันลำบากใจอยู่ในใจค่ะ ไม่กล้าพูด เขาสั่งให้ทำก็ต้องทำ
อืม
ค่ะ ก็เลยอยากจะออก แต่ก็ไม่ได้บอกเขา
ค่ะ แล้วไปทำจุดไหนเข้าเขาถึงโกรธได้ขนาดนั้น
ก็หนีออกไปอะค่ะ
อืม
กลับบ้านไปไม่ได้บอก
นั่นเลยทำให้โดนแจ้งข้อหา
ใช่ ใช่ค่ะ
ลักทรัพย์เข้าไป
ใช่ค่ะ
ค่ะแม่เชื่อเหรอคะว่าเขาเป็นคุณหญิงตั้งแต่ตอนแรก
ก็ เชื่อค่ะ เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นคนมาจากในวัง
อืม
ค่ะ
อืม
เขาทำงานอยู่ในวัง แล้วเขารู้จักคุณพี่คนนู้นคุณพี่คนนี้เขาพูดด้วยค่ะ
อืม ค่ะ แม่ก็เชื่อ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นแม่อยู่ที่ไหนทำอะไรมาก่อนที่จะมาอยู่ที่บ้านหญิงไก่
อ๋อ อยู่บ้านค่ะ
อืม
อยู่บ้าน
แล้วรู้จักกันได้ยังไง
ศูนย์ ศูนย์ส่งมาค่ะศูนย์หาจัดคน
ค่ะ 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 ตอนที่ศูนย์เขาเอ่อหาคนมาทำงานเนี่ย เขาก็จะเลือกให้เราไหมคะ
ค่ะ
หรือแม่เลือกเองว่ามีลูกค้าคนอื่นที่เขา
อ๋อเขาจะเอามาเดินให้คุณหญิงดู แล้วคุณหญิงเขาก็จะเลือกค่ะ
คือให้แม่บ้านอย่างเงี้ยมาเดินให้คุณหญิงดูดูตัว
ค่ะ ค่ะ ให้มายืนดูว่าคนนี้เป็นยังไงยังไง คุณหญิงเขาก็จะเลือก
อืม ค่ะ
แต่วันนั้นน่ะมีแม่น่ะ เขาบอกแข็งแรงกว่าใคร นอกนั้นเขาเหมือนคนป่วยอ่ะ
อืม
เขาก็เลยเอาแม่เข้าไปค่ะ
ค่ะ อยู่กับเขานานไหมคะ
เดือนเดียวค่ะ
เดือนเดียวก็คือช่วงเดือนไหนคะแม่
เดือนพฤศจิกาค่ะ
พฤศจิกา
ค่ะ
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี่เอง
ใช่ค่ะ
เดือนเดียวอยู่ไม่ไหวหนีกลับบ้านเลยโดนแจ้งข้อหาลักทรัพย์
ค่ะ
ค่ะ โดนเข้าไปเท่าไหร่ เขาบอกว่าลักทรัพย์เข้าไปเท่าไหร่
สามล้านสอง
สามล้าน
ค่ะ
ค่ะ น้องมีน น้องมีนนี่บอกว่า
ครับ
ออกมาช่วย คือ คือตัวคนเดียวเด็กผู้หญิงตัวคนเดียว
ครับไปดักรอที่สำนักงานอัยการสูงสุด
ค่ะ
หลังจากดูข่าวสามมิติของทางช่องสามเนี่ยนะครับไปยืนร้องไห้อยู่
ค่ะ ค่ะ
ขณะนั้นผมพาน้องก้อยเนี่ยไปยื่นขอความเป็นธรรมต่อท่านอัยการสูงสุด
ค่ะ
โดยมีรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยมารับเรื่อง
ค่ะ
นะครับก็เลยสนทนากับเขาเขาก็เอาขอบเอกสารมาเขาบอกว่าก็โดนนายจ้างซึ่งแสดงตัวเป็นคุณหญิงเนี่ยดำเนินคดีกับแม่เขาฐานลักทรัพย์นายจ้าง
อืม อืม อืม
และเขาบอกว่า
คือเขาบอกว่าเหมือนกับคดีก้อยที่เป็นข่าวอยู่อย่างนี้เลยอืม
ถูก ใช่ครับเพราะว่าของก้อยเนี่ยถูกดำเนินคดีว่าลักทรัพย์นายจ้างร่วมกันมีก้อยมีพ่อมีแม่
อืม
สิบล้านสองหมื่นห้าพันบาท
ค่ะ
ส่วนของแม่ของมีนเนี่ยสามล้านสองแสนกว่าบาท
ค่ะ
ก็ผมเห็นแล้วมันมีพิรุธก็คือของพ่อแม่ก้อยเนี่ยหายต้นปีห้าแปด
อืม ค่ะ
ส่วนของแม่น้องมีนเนี่ยหายเมื่อปลายปีสองห้าห้าแปด
ห้า ห้าแปด ค่ะ
คือพฤติการเหมือนกัน
อืม
ก็คือมีทองมีเครื่องเพชรมีโรเล็กคือเป็นแพลตฟอร์มเลยครับ
แล้วก็แจ้งสน.ประชาชื่น
ครับ
แพท คือแพทเทิร์นเดียวกันเลย
แพทเทิร์นเดียวกันแต่ของแม่ของเขาเนี่ยมีเรื่องที่น่าตกใจก็คือว่าเขาบอกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับเป็นพนักงานสอบสวนที่มีความสนิทสนมกับตัวหญิงไก่
อืม อืม
เป็นคนที่จัดส่งมาอยู่ที่บ้านหญิงไก่
อืม
และเป็นคนนำเงินเดือนมาให้แม่น้องมีน
อืม
นะครับแล้วก็ที่ดำเนินคดีก
คล็ายๆกับเป็นคนจัดหา
คน้เดียวกัน ครับ
งานไปให้ตอนแรก
ถูกและเป็นคนดำเนินคดีด้วยครับ
แล้วก็เป็นคนดำเนินคดีด้วย
ถูกครับและคนไปเยี่ยมในเรือนจำด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นพฤติการดังกล่าวเกิดขึ้นเนี่ยครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมายท่านพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ทางบชน.โดยท่านพลโทสานิตมหาถาวรเนี่ยตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงหรือคดีทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ก่อนออกก่อนที่จะมาที่รายการเนี่ยนะครับก็ไปพบกับท่านพาเหยื่อทั้งแปดรายไปพบท่าน
ค่ะ
ให้ข้อเท็จจริงครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่น่ายินดีว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านบอกเลยว่าไม่เอาไว้หากพบว่าพนักงานสอบสวนใช้อำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องอาจจะถูกย้าย
เกี่ยวข้อง อืม
ถูกตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรง
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ครับประชาชนเนี่ยอุ่นใจเลยเมื่อทาง
อืม
ผู้กำกับนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีนโยบายและคำสั่งแบบนี้ออกมาครับ
อืม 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 อืม
นะครับ
กว่าจะถึงวันนี้เนี่ย มีน มีน มีนทุกข์ขนาดไหน มีนวิ่งไปหาใครบ้างก่อนจะมาเจอทนายสงกรานต์ก่อนที่จะเห็นข่าวของก้อย
ก็
มีนพยายามทำอะไรให้แม่มาก่อนบ้าง
ก็วิ่งหา เขาบอกให้ติดต่อไปตามช่องทีวีต่างๆติดต่อไปบ้างอะค่ะ
อืม
แต่เขาก็บอกว่าแม่ไปเซ็นรับสารภาพแล้ว
อืม
ก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้
วิ่งทุกทางเกือบปีเนี่ยคือมีนทำอยู่คนเดียว
ค่ะ ค่ะ
เด็กตัวเล็กๆเนี่ยวิ่งอยู่คนเดียวจนกระทั่งฟ้าเปิดเห็นข่าวก้อย
ครับ
ค่ะ
ครับเขาในสามมิติฮะก็ดูอยู่เขาไปดักรอเพราะว่าทางพี่จอยกับทางพี่กิติเนี่ยครับประกาศว่าพรุ่งนี้ทางกับผมทนายสงกรานต์จะไปยื่นร้องต่อสำนักงานอัยการสูงสุดเขาก็ไปดักรอที่นั่น
อืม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  อืม อืม โอ้ แล้วเมื่อกี้เนี่ยพี่สงกรานต์บอกสรุปมีแปดคดี
ครับ แปดคดีฮะ
ค่ะ
คือแปดคดีเนี่ยก็คือว่าเฉพาะของของที่ปรากฏเนี่ยนะครับประมาณหกคดีแล้ว
ค่ะ
และยังมีอีกสี่คดีอีกที่ที่อยู่ในระหว่างดำเนินคดี
ค่ะ
พอมีข่าวเรื่องนี้ดังทั่วประเทศ
ค่ะ
หญิงไก่เราที่เรารู้จักกันทั้งประเทศเนี่ยก็รีบไปถอนถอนคำร้องทุกข์สี่คดี
อืม อืม อืมเพื่อเพื่อไม่ให้โดน
แปลกไหมครับ โดนดำเนินคดี
แตะไปถึงคดีเหล่านั้น
ใช่ครับแล้ว
คือให้มันปิดแค่นี้
ถูกต้องครับและที่สำคัญเขากลัวบรรดาที่เคยแจ้งความไว้จะถูกแจ้งความกลับเหมือนกับที่เราดำเนินคดีเช่นเดียวกันครับ
อืม ค่ะ แต่เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ ที่สรุปว่าแจ้งข้อหาเนี่ย สามข้อหา
ครับ
ห้าคดี
ครับ
อันนี้เนี่ยแนวโน้มการดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้น่าจะออกมาเป็นอย่างไรคะพี่
เอ่อถ้ามองดูแล้วเนี่ยเป็นการกระทำต่างกรรมต่างวาระ
ค่ะ
และโทษหนักทั้งนั้นเลย
ค่ะ
คือเขาไปแจ้งความเนี่ยเราดำเนินคดีฐานแจ้งความเท็จเพื่อจะแก้ให้รับโทษทางอาญา
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของพฤติการที่พยายามค้ามนุษย์
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยเวลาไปสถานที่ต่างๆมักอวดอ้างตนเองว่าเป็นคุณหญิงมีการไปอวดอ้างบุคคลต่างๆก่อนที่จะมาเกิดคดีนี้นะครับก็ไปอวดอ้าง
อ้างตัว ก็เลยโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปด้วย
ถูกต้องครับและที่สำคัญเวลาไปรับชาวเขาเนี่ยที่แม่ฮ่องสอนมาก็ใช้คำราชาศัพท์ต่อหน้าคนอื่นเยอะแยะ
อืมอืม อืมอืม
และเผอิญเนี่ยน้องมีนเนี่ยเขาโชคดี
อืม
ที่ว่าเขาเนี่ยมีไหวพริบหลังจากที่แม่โดนหลอกเขียนรับสารภาพ
ค่ะ
อัดเสียงสนทนาไว้
ค่ะ
ทุกคำพูดเขาจะอ้างเสมอว่าคุณหญิงจะช่วยอย่างนั้นคุณหญิงจะช่วยอย่างนี้แล้วทำให้เนี่ยคุณหญิงที่ได้รับการโปรดเกล้าเนี่ยได้รับผลกระทบจากหญิงไก่
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ณวันนี้คนทั่วประเทศรู้แล้วว่าเขาเนี่ยแอบอ้าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อแล้วกันครับว่าเขาได้รับผลกรรม
อืม
เขากลับไปยังเรือนจำที่แม่น้องมีนนะครับแล้วก็หนูนาซึ่งเคยอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงคลองเปรม ไปแห่งเดียวกันแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยน่าจะมีอะไรที่ทำให้หลุดได้ไหม มีใครจะช่วยได้ไหม ดูแล้วแนวโน้มน่าจะ
ครับผมว่าในในเครือข่ายตอนนี้นะครับ
ฮะ
ผมว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับหญิงไก่ต้องหนาวหนาวร้อน
อืม
เพราะว่าทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยท่านผู้บัญชาการที่ตลาดหนองหานเนี่ย
ค่ะ
ท่านตรวจสอบในเชิงลึก
ค่ะ
แม้กระทั่งโทรศัพท์หญิงไก่สามปี
อืม
ที่โทรติดต่อใครบ้างมือมือถือเนี่ยนะครับ
โอ้
อันที่สองหญิงไก่บอกเสมอว่าชอบอัดเทปเวลาคุยโทรศัพท์ทุกสาย
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วการคลี่คลายสอบสวนกลางกองปราบปรามผมเชื่อมือท่านครับ
ค่ะ อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นโดนเป็นกระบวนการแน่นอนครับ
พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะ กระบวนการที่ว่านี้มันน่าจะสาวไปถึงใครอย่างไรกันบ้าง แล้วขั้นตอนในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ก่อนที่ศาลจะพิพากษาทั้งสามข้อหาที่นางไก่ได้รับในวันนี้เนี่ยนะคะ ใครควรจะต้องออกมาให้ความร่วมมือ ใครควรจะต้องออกมาช่วยทนายสงกรานต์ ใครควรจะต้องออกมาผนึกกำลังกันกับคุณแม่ กับน้องมีน กับครอบครัวน้องก้อย กับหนูนา หรือใครอีกที่จะออกมาช่วยกันได้ ช่วงหน้ากลับมาฟังค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะ เรายังคงถามหาความยุติธรรม ซึ่งยังต้องจับตาดูคดีนี้กันจนถึงนาทีสุดท้ายนะคะ อยู่กับทนายสงกานต์ อัจฉริยะทรัพย์ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ คุณสุกัลยาสิริม่วงและนางสาววณิชยาบุญสุนเฮงหรือว่าน้องมีนนะคะ พี่สงกานต์
ครับ
มันเชื่อมโยงจากคดีน้องก้อยแล้วก็มาคดีน้องมีนแล้วก็เชื่อมโยงไปจากอื่นๆเนี่ย
ครับ ครับ
อะไรคือหลักฐานสำคัญที่ที่มันทำให้คดีนี้มันเร็วอย่างนี้
ก็คือตัวจักรสำคัญในคดีนี้ก็คือสื่อมวลชน
อืม
เมื่อสื่อมวลชนพร้อมใจกันนะครับ
อืม
เห็นการนำเสนอทุกสำนักเลย
อืม
หญิงไก่ก็กับทนายก็บอกว่าเดี๋ยวฟ้องสื่อคนนู้นฟ้องสื่อคนนี้
อืม
ผมดูแล้วว่าถ้าปล่อยลักษณะนี้แล้วจะอาจจะเกรงหรือกลัวเขาฟ้องร้อง
ค่ะ
ผมก็เลยพาสื่อมวลชนทั้งหมดนะครับ ไปยื่นขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความ
ค่ะ
โดยท่านนายกสภาทนายความเดชอุดมไกรฤทธิ์เนี่ย
อืม
กับคณะผู้บริหารท่านก็บอกเลยว่าสื่อนำเสนอได้ปกติเลยครับในการ
อืมอืม
โดยวิชาชีพ
ค่ะ
แสดงความเห็นติชมโดยสุจริตไม่ต้องกลัว
อืม
ถ้ามีอะไรเนี่ยทางสภาทนายความจะให้คำปรึกษาและช่วยเหลือ นี่คือด่านแรกแล้วฉะนั้นแล้วสื่อถึงพร้อมใจกันนำเสนอ
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนที่สองเมื่อเกิดคดีน้องก้อยนะครับพ่อแม่น้องมีนต่อมาก็น้องหนูนาซึ่งเคยถูกจำคุกซึ่งพี่จอยจตุรงค์เนี่ยลงพื้นที่
อืม ค่ะ
ไปดึงออกมาจากที่ชาวเขา
ค่ะ
มาให้ถ้อยคำต่อพนักงานสอบสวนกองปราบปราม
อืม
และก็ตามพยานต่างๆมาโดยผมวางแนวทางกรอบของคดีว่า
ค่ะ
เมื่อดูพฤติการของที่เขาแจ้งแต่ละรายละลายละลายแล้วเนี่ยทางแก้ก็คือต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริง
อืม
ถ้าเราคิดว่าเราบริสุทธิ์ใจ ก็ให้ไปแจ้งความดำเนินคดีทุกราย
ค่ะ
ฐานแจ้งความเท็จแจ้งความเท็จแจ้งความเท็จ ผม
ให้ช่วยกันออกมาแจ้งความ
ใช่ครับดำเนินคดีกับหญิงไก่ทั้งหมดเลยฮะปรากฏว่า
อืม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 
มากันทุกราย
ค่ะ
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งก้อยทั้ง
มีน
น้องมีนนะครับทั้งหนูนาแล้วก็แฟนหนูนา
หนูนา ค่ะ ค่ะ
พร้อมกันไปให้ถ้อยคำกับกองปราบปรามแล้วก็ส่งมอบพยานเอกสารหลักฐานให้ทั้งหมด
นี่ถึงได้เร็ว
ถึงได้เร็วว่านอกจากนี้แล้วสื่อมวลชนสนใจในพฤติการของหญิงไก่
อืม
กับพวกซึ่งตั้งแต่อดีตนะครับแต่ว่าเป็นชื่อวันธนีก็ดีสุชาดาก็ดีหรือมนตาก็ดี
อืม แล้วปูมหลังที่ค่อนข้างจะแปลกๆกว่าชีวิตคนอื่นเขา
คือ ต้องบอกว่าน่ากลัว
อืม อืม
น่ากลัวนะครับ
อืม
เพราะว่าการแสดงตนอวดอ้างเนี่ยบางคนเขาเชื่อ
อืม
เชื่อเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่บางคนเข้าไปเกี่ยวข้องเช่นเวลาไปไหนมีรถนำ
อืม
มีใครเกี่ยวข้องอำนวยความสะดวกมีการถ่ายรูปดาลงดาราขึ้นโพสต์เฟซ
อืม อืม
เขียนชื่อคุณหญิง
ชาวบ้านที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เชื่อ
เชื่อครับพฤติการบอกว่าเหมือนเณรคำจากประสบการณ์ที่เราทำคดีมา
อืม อืม อืม
ผมถึงบอกว่า ในคนนี้นะครับทำให้ประชาชนรู้สิทธิและหน้าที่
อืม
ว่าหากถูกกลั่นแกล้งจาก บุคคลหนึ่งบุคคลใดร้องสื่อมวลชนร้องสำนักงานอัยการสูงสุดหรือถ้าเราเห็นว่าเราไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดก็แจ้งความดำเนินคดีครับ
อืม อืม ค่ะ
ทำให้ประชาชนทราบขั้นตอนและณขณะนี้
ค่ะ อีก อีกเรื่องหนึ่งที่เห็นจาก จากคดีที่ผ่านมาในการขับเคลื่อนกันอย่างรวดเร็ว ก็คือบรรดาหลักฐานทางเทคโนโลยี
ครับ ครับถูกต้องครับ
อันนี้ก็เห็นเช่นเรื่องกล้องวงจรปิด
ถูกต้องครับ
เรื่องของการอัดคลิปเสียงหรืออะไรต่างๆ
ครับ
พวกนี้เป็นส่วนช่วยหมดเลย
สำคัญครับเพราะนั้นแล้วแม้กระทั่งตัวหญิงไก่ไม่เคยทราบมาก่อนว่าเด็กตัวน้อยๆซึ่งแม่เขาเคยเชื่อ
อืม
ว่าคุณหญิงจะไม่ทำกับเขา
อืม
แต่ปรากฏว่าหลอกแม่เขาว่าให้เขียนรับสารภาพ
อืม
เพื่อที่จะไม่ดำเนินคดีกับน้องมีน
อืม
ผมถามว่าผมก็มีมีลูก
ค่ะ
ใครขู่ผมเพื่อลูกปลอดภัยผมก็ต้องยอมทำ
ค่ะ
ในขณะนั้น
อืม
เขารักลูกเขาเขาเลยเขียน ตามที่บอกโดยหวังคุณหญิงบอกว่าจะไม่ดำเนินคดี
จะไม่ไปแตะลูก
แต่ที่สำคัญพอเขียนเสร็จปุ๊บพนักงานสอบสวนนำตัวไปฝากขัง
อืม อืม
และที่สำคัญนะครับคัดค้านประกันตัว
ค่ะ อืม
คัดค้านประกันตัวนะครับและบรรยายตามเอกสารฝากขังว่ามีพฤติการที่จะหลบหนีแล้วก็ทรัพย์สินผู้ร้ายเนี่ยมีมูลค่าสูง
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เขาเนี่ยถูกขังตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปัจจุบันวันปล่อยตัวนะครับ
สี่กรกฎาคม
ครับก็คือเจ็ดเดือนกับอีกหนึ่งวัน
ค่ะ
มันเจ็บปวดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญวันนี้นะครับทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบท่านพงศพัฒน์ บอกว่าต่อไปเนี้ยพนักงานสอบสวนทั่วประเทศฟังไว้เลยครับ ท่านมีนโยบายว่าอย่าไปเรียกประกันตัวเกินสมควรเพราะของเคสเขาเนี่ยฮะไปเรียกต้องเป็นล้าน
อืม
แจ้งข้อหาสามล้านสองประกันตัวหนึ่งล้าน
จะเอาที่ไหนมา
ถามว่า คนตาดำๆทำยังไงฮะแต่ที่เจ็บปวดเคสพ่อแม่ก้อย
อืม
เรียกประกันตัวคนเท่าไหร่จำไหมครับ
ค่ะ
คนละสามล้าน สามคนเก้าล้าน
อืม
ถามว่าแล้วเขาจะไปเอาเงินที่ไหน
ถึงต้องขายบ้านขายช่อง
ถูกต้องครับ
ค่ะ
และที่สำคัญพอเราไป
ค่ะ
ดูพฤติการแล้วยื่นต่อสำนักงานกองทุนพ่อก้อยแม่ก้อยประกันตัวคนละแสนครับ ส่วนของแม่น้องมีนเนี่ยประกันตัวที่ศาลอาญาท่านเมตตาสองแสนบาทเองครับ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ถึงบอกว่าในวิกฤตที่เกิดขึ้นคดีหญิงไก่เป็นโอกาสของประชาชนทั่วประเทศที่รับโอกาสจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและมีคำสั่งพนักงานสอบสวนทั่วประเทศ
อืม
จะไปใช้ดุลพินิจพิจารณาตามความอำเภอใจไม่ได้ นะครับแล้วท่านเอาจริงนะฮะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าพนักงานสอบสวนดูรายการนี้ เตรียมผ้าห่มมาเลยครับ
ค่ะ
อาจจะมีคำสั่งฟ้าผ่าไม่เกินอาทิตย์หน้า
เราจะรอดูนะพี่สงกรานต์นะ
ครับ
น้องมีนที่ผ่านมาเคยมีใครมาข่มขู่ เคยมีใครมาบอกให้มีนหยุดที่จะเคลื่อนไหวไหม ตลอดช่วงที่พยายามหาทางช่วยแม่ ก่อนที่จะมาเจอทนายสงกรานต์ก่อนที่จะมาหาสื่อ
ไม่มีค่ะ
อืม แปลว่าเราก็ยังคงอยู่ได้สู้ได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
และหลังจากพอเป็นข่าวแล้ว มีไหม
ไม่มีค่ะ
อืม ก็อย่างน้อยก็ยังอุ่นใจได้
ครับ
ว่าเด็กๆที่ออกมาเปิดเผยตัวอย่างนี้ยังปลอดภัยนะพี่นะ
ครับ
อืม
เพราะว่าต้องบอกว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยเขากล้าเพราะมีโซเชียลช่วยและผมก็แชร์ไปแล้วก็ทางทีมข่าวก็ช่วยกันช่วยกันช่วยกันนำสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นให้กับผู้บังคับบัญชาระดับสูง ท่านได้ทราบ
ตอนที่อัดคลิปเสียงเนี่ย มิน มิน ใครแนะนำมินไหม หรือมินคิดเอาเองว่ามินจะต้องอัดคลิปเสียง
ไม่มีค่ะ
ไม่มี ก็คือมินโทรศัพท์
โห
หาอดีตนายจ้างแม่ แล้วก็หนู
ค่ะเขาโทรมาค่ะ
อ๋อ เขาโทรมา แล้วก็หนูก็อัดคลิปเสียงไว้
ค่ะ
นั่นก็เป็นหลักฐานส่วนหนึ่ง
ตั้งห้าคลิป ครับใช่เลยห้าคลิปเลยนะครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมเข้าไปดูได้ใน YouTube นะคะซึ่งซึ่งมีคลิปต่างๆที่น้องมินซึ่งฉลาดมาก
ครับ ครับ
รวมถึงคนอื่นๆด้วย ที่บางคนก็มีไหวพริบในการที่เอาตัวเองออกมาจากบ้าน
ใช่ครับถูกต้องครับ
เอ่อ คุณนายไก่เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ค่ะ ทุกคนก็มีไหวพริบแตกต่างกันไป แต่ว่าพอถึงวันนี้เนี่ยนะคะ มีนอยากจะบอกให้คนอื่นๆ ที่อาจจะตกเป็นเหยื่อ แล้วก็ไม่อยากมีเรื่อง ไม่อยากออกมาเปิดเผยตัวยังไง มีนอยากจะให้ทุกคนออกมาผนึกกำลังกับพวกเรายังไงคะ
ก็อยากให้แบบว่า ไหวตัวทัน ทันคนที่เขาจะทำกับเราอะค่ะ
อืม อืม
ก็อยากให้แบบมีไหวพริบหน่อยอะค่ะ
อ่า และอย่างเฉพาะกรณีนี้เนี่ย คนที่โดน คนที่ถูกกลั่นแกล้งจากรายนี้เนี่ย มีนอยากให้ออกมาอีกไหม
อยากให้ออกมาค่ะ มาช่วยกัน
อืม
ไอเรียกร้องความเป็นธรรมอะค่ะ
อืม ค่ะ ซึ่งเท่านี้เนี่ย เท่าที่พี่สงกรานต์ทราบข้อมูลเนี่ย ไม่ใช่แค่นี้แน่นอน
มีเยอะครับต้องบอกว่าในขณะนี้ท่านใดที่ดูรายการนี้ผมเชื่อว่าเยอะฮะหลายล้านคนดูรายการนี้นะของ
อืม อืม
ของพี่
สายสวรรค์ค่ะ
สายสวรรค์นะครับ ฉะนั้นแล้วแจ้งข้อมูลข่าวสารมาทางรายการก็ได้นะครับ
อืม
แล้วก็กระผมจะมาช่วยรวบรวมพยานเอกสารหลักฐานให้
ค่ะ
ในการส่งให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือที่ Facebook สงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะรวบรวมให้ เอ่อ คนที่เคยตกเป็นเหยื่อ คนที่เคยถูกกลั่นแกล้ง คนที่เคยไม่ได้รับความยุติธรรมจากนายจ้างคนนี้ แล้วก็ มารวมพลังกัน ตอนนี้มีทนายสงกานต์เป็นคนที่คอยช่วยเหลืออยู่ด้วยจิตวิญญาณ คือตอนนี้คนทั้งประเทศก็แสดงความขอบคุณพี่เยอะมากๆค่ะ
ครับ ครับก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนหลักและที่หัวหมู่ทะลวงฟันต้องคือพี่จอย
ค่ะ
คือแกจะบุกไปบางทีหนวดเขาแกลุงลังแกไปขึ้นเขาลงห้วยนะเข้าป่าเพื่อช่วยเหลือผู้คนในนามของสถานีที่เข้าไปเจาะลึกครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าแกเก่งจริงๆครับ
ค่ะ ได้กำลังขนาดนี้จริงๆแล้วเรื่องนี้ยังไม่หมดเท่านี้นะคะเฉพาะอิสรภาพของแม่แม่ยังต้องไปให้ปากคำกับตำรวจเพื่อให้เป็นเป็นกลไกในการดำเนินคดีกับ
ถูกต้องครับ
กับอดีตนายจ้างคนนี้ต่อน้องมีนก็ยังคงต้องเป็นกำลังเสริมต่อคนอื่นๆอีกเช่นเดียวกันที่เคยตกเป็นเหยื่อแล้วก็ออกมา พี่สงกรานต์
ครับ
มันจะยิ่งกว่านี้ไหมถ้าเกิดว่าค้นพบขบวนการที่เกี่ยวข้องแล้วก็ชัดเจนว่าค้ามนุษย์
ครับ ครับก็ต้องดำเนินคดีถึงที่สุดนะครับโดยขณะนี้ก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านอดุลแสงสิงแก้วท่านบอกแล้วว่า ดำเนินคดีทั้งกระบวนการติดขัดตรงไหนแจ้งมายังท่าน และผู้บัญชาการสอบสวนกลางท่านสั่งชุดสืบสวนสอบสวนตามแม่ฮ่องสอน
อืม
ที่เด็กชาวเขาอยู่
ค่ะ
ส่วนที่สองภูมิลำเนาต่างๆที่คาดว่ากระบวนการหญิงไก่ หลบซ่อนอยู่
อืม
กระบวนการหญิงไก่ที่กรุงเทพมีใครบ้าง
ค่ะ
สืบจากโทรศัพท์ทั้งหมดในย้อนหลังสามปี
ค่ะ
และแม้กระทั่งในเชิงลึกในพื้นที่ครับ
อืม
ผมว่าอีกไม่นานคงจะมีกระบวนการหญิงไก่ถูกจับกุมดำเนินคดีเร็วๆนี้ครับ
ค่ะ จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยกำลังหลักสำคัญก็คือกองทุนยุติธรรม
ครับ
กระบวนการทางกฎหมาย
ครับ
พี่สงกานต์เป็นทนายความสื่อมาช่วยกัน
ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่จะออกมาหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยในแง่ของการคุ้มครองความปลอดภัยนี่คือมั่นใจได้ขนาดไหนคะ
ครับ ก็ ตำรวจเขาก็มีมาตรการคุ้มครองพยาน
ค่ะ
แล้วก็สำนักงานกองทุนยุติธรรมเนี่ยฝากกับทางประธานรายการให้ประชาชนได้ทราบเลยนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าท่านถูกกลั่นแกล้งดำเนินคดีโดยไม่เป็นธรรมท่านสามารถยื่นขอความช่วยเหลือจากสำนักงานกองทุนยุติธรรมได้
ค่ะ
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ โดนขู่โดนอะไรต่างๆนี่สามารถแจ้งได้เลย
ใช่ครับ แจ้งได้เลยครับหรือถ้าเกิดจะให้เราเป็นคนประสานงานให้ยินดีครับ
อืม ค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผมทำมาเจ็ดปีแล้วครับก็
ค่ะ ค่ะ
บุกเบิกลุยกับพี่จอยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันมีความสุข ครับ
พี่สุดยอดมากๆเลยนะ
ครับก็ก็ลุยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยนี่เหมือนกับฟ้าเปิดเหมือนกับแสงสว่างของกระบวนการยุติธรรมแสงสว่างของคนเล็กคนน้อยที่ไม่มีปากมีเสียงในสังคม
ครับ
มาถึงขนาดนี้ได้เนี่ยไม่ธรรมดา
ครับ
แต่ว่ามันไม่จบเท่านี้ภารกิจของทุกๆคนที่เกี่ยวข้องคงต้องสานต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งขบวนการค้ามนุษย์ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องระดับประเทศแล้ว
ครับ ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องข้ามประเทศ
ถูกต้องครับ
ค่ะ อีกหลายเรื่องนะคะที่เราจะติดตามกันต่อไปค่ะสุดท้ายแม่ อยากขอบคุณใครมีนอยากขอบคุณใครในช่วงเวลาสุดท้ายของรายการวันนี้คะ
ก็
แม่ค่ะ
อยากขอบคุณท่านทนายสงกรานต์นะคะ
ครับ ขอบคุณทาง
ที่ช่วยเหลือขอบคุณทาง
ทางรายการเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สื่อมวลชน ทุกคนแล้วก็
ของการยุติธรรม
ใช่
ครับ
กระบวนการยุติธรรมนะคะแล้วก็กองทุนยุติธรรมที่เข้ามาช่วยเหลือ ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายที่ผมอยากขอบคุณที่สุดคือทางรายการนี้คือนำคดีนี้มาเป็นอุทาหรณ์
ค่ะ
ทำให้ประชาชนทั่วประเทศนะครับได้รู้ถึงสิทธิและหน้าที่และช่องทางการร้องขอความเป็นธรรมจากสื่อมวลชนผ่านทางรายการนี้เป็นที่สุดครับกราบขอบพระคุณครับและทีมงานทุกคนนะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะเราก็ใช้โอกาสนี้ติดตามความเคลื่อนไหวของคดีซึ่งก้าวมาในระดับนี้แต่ว่ายังไม่จบแน่นอนนะคะรายการเราจะติดตามความเคลื่อนไหวและนำเสนอเป็นระยะระยะจนกว่าจะมีการพิพากษาคดีจนถึงที่สุดและจะเป็นกุศลแก่ประเทศชาตินี้เป็นอย่างยิ่งหากมีการสาวไปถึงขบวนการผู้ที่เกี่ยวข้องถ้าเกิดทำนาบนหลังคนค้ามนุษย์
นะครับ
เอารัดเอาเปรียบแล้วก็ไม่ยุติธรรมกับคนเล็กคนน้อยที่ไม่มีปากมีเสียงในสังคมนะคะเราจะเกาะติดให้ถึงที่สุดค่ะวันนี้ขอบคุณพี่สงกรานต์ขอบคุณแม่แล้วก็ขอบคุณน้องมีนขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับ
เราทุกคนลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะจะติดต่อแจ้งเบาะแสข้อมูลหรือว่าแสดงความคิดเห็นเข้ามาทางเพจของรายการ Lightning Talk ก็ได้นะคะหรือว่าติดต่อไปที่คุณสงกรานต์โดยตรงเพราะตอนนี้เนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมในการที่จะทะลวงคดีอะไรต่างๆสร้างความยุติธรรมให้สังคมนะคะไปที่ Facebook ได้ฉันก็ติดตามความเคลื่อนไหวตลอดจากพี่สงกรานต์เช่นเดียวกันค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ